Iron Man หัวของโทนี่สตาร์คอันนี้คือปั้นใหม่หมดเลย ตัวเฉพาะเวอร์ชันนี้เลยเฮ้จัดสวยจัดเอาแล้ว เอาแล้ว สวัสดีครับโอ้ Hobby Gang เปลี่ยนสถานที่นี้เราจะไม่มารีวิว
ครับ Hobby Gang
art toy เออ
อันนี้เราเปลี่ยนเปลี่ยนแนว
แต่เรามารีวิว Hot Toys แทน Iron Man แต่ตอนนี้เราอยู่ที่ร้าน Jolly Toy นะ คุณจอยคนสวยยืนอยู่ข้างหลังนะ
ผู้สนับสนุนหลักยังเป็นทางการวันนี้
น้องเจนคนสวยก็อยู่ด้านนี้ Mark สามนะ
เป็น Mark สามที่
มันเป็นตัวที่โทนี่สตาร์คเขาสร้างขึ้นมาตอนออกมาจากถ้ำแล้ว
ไอตัวนี้คือตัวที่ไปบุกยิงฐานทัพตอนแรกไหม
อ่าใช่ใช่ที่บุกไปยิงไอ้พวกเก็บไอ้พวกไอ้หน้าเออเป็นเวอร์ชันที่ที่สองนะที่
อ่าอ่า อ่าตัวกระจอก
Hot Toys ทำคือก่อนหน้าเนี่ย
อืม
Mark สามเวอร์ชัน die-cast อ่ะ
อือฮึ
เขาเคยทำมาก่อนแล้วเออแต่ตัวนี้คือ
อืม
redesign ใหม่เพราะว่าตัวแรกอ่ะมันทำมาสเกลมันผิดมันจะตัวเล็กกว่าตัวอื่นเขาพวก
ลิง
mechanic อะไรข้างในก็มีเพิ่มเติมด้วยแต่ตัวนี้ไม่ใช่เป็นกล่องธรรมดานะตัวนี้มันจะเป็น
อ่า
Special Edition กล่อง Special มันจะมีหัวบุบๆเป็น prop ให้หนึ่งอันกล่องก็ไม่มีอะไรแต่นี้ก็เป็นกล่องลัง Iron Man Marvel Studio ตัวนี้เป็นกล่อง Special มันก็มีจะมีเขียนเลยหน้ากล่องเนี่ย
มีโลโก้ตรงนี้ว่า Special Edition
อ่า Special รหัส เอ็ม เอ็ม เอส หกหกสี่เป็น die-cast ตัวที่ สี่สิบแปด เพราะเป็น ดีสี่สิบแปด
อืม อืม
สเกลหนึ่งต่อหก ตัวนี้มีแถม diorama ข้างในด้วยอ่าเดี๋ยวมาแกะกันเลยดีกว่า นี่เปิดมานี่มีกระดาษรองอีกอันหนึ่งหัวมานี่ดูโลโก้ก่อนเลย Iron Man มหาลัยคนก่อเหล็กนะ
มหาลัย
มหาลัยเดี๋ยวจะไปเรียนอะไร
โรงเรียนโรงเรียนสอนอะไรวะ
มหาลัยคนก่อเหล็ก
นะ
โอ้ my god
เป็นไงล่ะอาร์ต Hot Toys ทำ artwork อะสวยตัวเลยนะ อันนี้ artwork อะมันไม่ใช่เป็นรูปในหนังนะ เป็นรูป product เขาจริงๆนะสติ๊กเกอร์ Special Edition อันนี้เราได้อภินันทนาการจากร้าน
อือฮึ Special Edition
Jolly Toy
ตัวที่ทอยครับ
ร้านอยู่ที่เมกาพลาซ่าสะพานเหล็กชั้นสามตรงข้างลิฟต์แก้วเลย
อ๋อ
ตัวนี้ผมยูให้เขาเปิดร้านนานแล้วแหละ อ่าเราเห็นลายชัดๆเลยนะมันจะเป็นแบบเงาๆหน่อยอ่ามันจะเป็นเหลือบๆนี่
อือฮึ ลายเขาก็คือจะล้อมรอบเลย
เนี่ยตรงเนี้ยไอ้เราคำว่า Iron Man อ่ะเขาสกรีนแบบ
เป็นเป็นปั๊มฟอยล์ปั๊มฟอยล์เงินเป็นปั๊มฟอยล์เงินมา
เป็นเงาเงาเออ มัน มันทำให้ดูพรีเมียมมากเลยนะตรงเนี้ยเออแบบ
อ่าใช่ใช่
texture ดีอ่ะแล้วตรงนี้เป็นกล่องสองชั้นเห็นไหม
อืม
นี่เป็นกล่องสองชั้นเอ๊ะสันเนี่ยเขามาเป็นแบบบาร์เนี่ย Stark Industries เห็นไหม
อืม
นี่รายละเอียดที่เขาเก็บครบนะ เหมือนเป็นพิมพ์เขียวอ่ะ เฮ้ย texture กล่องอ่ะเวลาลูบๆไปอ่ะมันจะสักๆหน่อยนะเออมีความแบบสักๆพรีเมียมพรีเมียมเลย
อืมอืมอืม อ่า
ดูด้านข้างนี่
แล้วลายเวลายต่อกันเลยหน้ากับข้าง
ใช่คือมันลายลายที่ซ่อนอยู่ตรง background เป็น scene ในหนังเนี่ย
อืม
อย่างด้านหลังเนี่ยก็มีตอนสู้กับไอรอนมังเกอร์ฮะเออ
อืม
เนี่ย ก่อนเรามาดูตัวเราดูฐานก่อนดีกว่าที่เปิดชั้นล่างมาเนี่ยมันจะเป็นพวก accessory แล้วก็อย่าลืมนะมีคู่มือนะแต่วันนี้เราจะไม่แกะใส่ไฟให้ดูนะเพราะว่ามันยุ่งยากมากใช้เวลานานมากเนี่ยคู่มือก็แนะนำว่าถ้าใครซื้อไปแกะเล่นก็
เปิดคู่มือดูก่อน
เปิดคู่มือดูหน่อยก็ได้เออแบบมันจะได้แบบลดความเสียหายความเสี่ยงที่มันจะเกิดขึ้นจากการหักได้อย่างแรกที่เราจะเห็นเลยคือมี กล่องใส่ถ่านเออมันเยอะเว้ยมันใส่หลายจุดคือมันใส่ตรงแขนตรงขาแล้วก็ตรงหน้าอกแล้วตรงหัวอีกแล้วเวลามึงเปิดอะสวิตช์อะมันไม่ได้เชื่อมกันนะ
อ๋อ อืม อ๋อต้องไล่เปิดทีละ
ไม่ใช่ต้องให้เปิดทีละจุดเพราะว่าผมถึงบอกไงเวลามันใส่ไฟแล้วแมนมันเสียเวลามากเพราะงั้นเราจะไม่ใส่
ทีละจุดด้วย อืม
เพื่อนๆไปดูข้อคู่มือได้ว่ามันใส่ตรงไหนบ้างอะไรเงี้ยเอออันนี้ก็จะเป็นเสาเสาจงหลีของ
อืมต้องใส่ยังไงบ้างอืม ขา ขับได้นานมาก
เอา เสาค้ำสำหรับโมเดลจะเป็น dynamic dynamic stand นะมันอันนี้เป็นเหล็กแล้วดัดได้อันนี้จะเป็น accessory สำหรับเปลี่ยนเป็น
อ๋อ
damage กับอาวุธอะไรต่างๆอ่าตรงนี้ก็จะมีปีกไอ้ตรงไอ้ตรงเนี้ยตอนที่ตอนที่ไอ้มองเกอร์อ่ะมันยิง
อือฮึ อ่าอ่าที่สู้แล้ว
กระสุนปืนมาแล้วไอ้ไอ้โทนี่มันยกแขนกันไงเนี่ยมันจะมี
ยกแขนกัน
missile อยู่ตรงนี้เห็นไหมอ่าไว้แขนเปลี่ยนจรวดตอนตอนที่มันไปบุกฐานเนี่ยแล้วยิงไอ้ตรงด้านล่างหน้าอกอ่ะมันจะเป็นตรงบ่าที่มันมี
อ่าฮะ อ่าอ่าอ่า
missile ขึ้นมาอีกอ่ะไอรอนแมนยุคแรกๆอ่ะมันจะมีพวกอาวุธสงครามอยู่ในตัวเยอะประมาณหนึ่ง
เพราะว่าเพราะว่าเพราะว่าเขาเอาเอา product ของของสตาร์คมาใส่ในตัว
เออของสตาร์มาใส่หลังๆมันจะเป็นแบบ nanotech แบบเอออาวุธพวก
ใช่ใช่
missile อะไรพวกนี้มันจะน้อยลงแล้ว
อ่า
สวยอ่ะเออ
อืม
ดูดิสวยปะล่ะอ่าแข็งๆเลยตันๆเลยเขาก็จะมีร่องเพราะเพื่อจะให้สวมตัวนี้
อืม
ตรงนี้เขาจะมีตัวหนีบนะตัวหนีบเนี่ยเอาไว้หนีบกับตัว Iron Man เวลาทำท่า pose แบบบินหรืออะไรอย่างเงี้ยเพื่อเขาต่อกับเสานี่ไง
อ่าฮะ อ๋อ อ่าฮะ
อ่าเขาก็เสียบกับเสาอย่างงี้ใช่ไหมปุ๊บ แล้วก็หนีบตัว Iron Man ทำให้
อ่าฮะ
Iron Man มันลอยได้จัดท่ากลางอากาศอะไรอย่างงี้ก็ได้แต่แนะนำว่าอย่าบีบหนีบค้างไว้นานมากนะมันอาจจะเป็นรอยได้ก่อนหนีบก็หาหาผ้าหรืออะไรบางๆแบบลองอีกทีนึงก็ได้แต่ว่าตรงเนี้ยมันจะเป็นตัว
สามารถจัด อืมเดี๋ยว อือฮึ
Iron Monger
ตัวเกอร์ตัวแรก
เสี้ยวหนึ่งของ Iron Monger อ่าตั้งแต่หัวลงไปถึงแขนข้างหนึ่งไม่หนักมากแต่ก็มีน้ำหนักอยู่การทำเคลอะอะไรเงี้ย
อ่า อืม อ่า อ่าฮะ
หินดินโอ้โห texture เขาก็มาเต็มเหมือนกันนะมันเป็น prop ก็จริงอ่ะแต่ว่าก็
ก็ใส่ละเอียดนะอ่า
ใส่รายละเอียดมามาเยอะอ่ะไอ้เนี่ยไอ้เขาเรียกว่าอะไรนะไอ้กระสุนตรงเนี้ยเออตรงเนี้ย
กระสุน รางกระสุนปืนอ่า
เขาก็ทำมาให้นะแต่ตรงนี้เป็นยางๆนิ่มๆมาต่อกันใช่ไหม
อ่า
ถ้ามีไดนี้เป่าแล้วช่วยได้ไหม
ใช่ใช่พวกนี้ใช้ไดร์เป่าช่วยได้นะ เนี่ยประมาณนี้ อ่า แค่ฐานกูก็เหนื่อยนะ
ถ้าเกิดใส่ไฟนี่คือต้องทำคลิปแยกไปอีกคลิปหนึ่ง
เออโอ้โหสามชั่วโมง <laughs> เนี่ยเสาตรงเนี้ยก็มาหมุนตรงนี้เขาจะมีรูรูอยู่ตรงนี้ใช่ปะ
อือฮึ
อ่าเสาก็จะเป็นสเขาเป็นเกลียวสกรูอ่ะ นี่ประมาณนี้ อ่าแล้วเขาก็จะไอตัวหนีบเนี่ยสวมเข้าไปตรงนี้อีกทีหนึ่งต้องคลายมันก่อนนะปกติคนไม่รู้อะเสียบไปเลยถลอกแล้วเนี่ย
อือฮึ อืม
มีคนเคยมีประสบการณ์แล้ว
ใช่เคยมีเหมือนกัน <laughs> อ่ามันจะสวมง่ายๆไม่งั้นเรายัดไปตรงเนี้ยไอ้ตรงเนี้ยที่หุ้มอ่ะมันคูดพอเราได้ตำแหน่งเราก็ขันเข้าไปไม่ต้องขันแน่นมากก็ได้ก็เอาแค่แบบพออยู่อ่ะ
มันจะมันจะรูด อ่า
แล้วเราก็ปิดจุกข้างบนไปอ่าเรียบร้อยอันเนี้ยเอาไว้เนี่ยเนี่ยกล่องเนี่ยงงว่าเอ๊ะมึงทำไมต้องให้แหนบขนถอนขนจักแร้มาทำไมวะอะไรเงี้ยให้มันหนีบถ่านอย่างงี้
อ่า
หนีบเสร็จแล้วค่อยๆใส่เออมันจะได้จับง่ายๆเพราะว่าถ่านมันอันเล็กไงอ่ะส่วนของฐานอ่ะ
อ๋อ อ๋อ
เรียบร้อยแล้วคือตัวนี้มาในโฟมสีดำ
อือฮึ
อ่าตาม die-cast รุ่นหลังๆของ Iron Man แล้วจะเป็นโฟมสีดำแล้วเขาก็จะสลัก Mark สาม
เขาจะเขาจะเขาจะปั๊มโลโก้มาเลยว่าเป็น Mark สาม
ใช่
สองจุดศูนย์
Mark สามสองจุดศูนย์ มันก็จะมีลายด้วยนะข้างล่างอ่ะคือโฟมเขาไม่ได้มาแบบง่อยๆนะมันเพลงประกอบ Iron Man ไง Men in Black I want to say I want to put the pizza โอ้ โอ้ งานปั้นก็อยากได้พอเปิดมาแล้วกูก็อยากได้ <laughs> สีตัวนี้สวยมากเลยอ่ะ
เพราะว่าสีมัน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 
เฮ้ยสีมันเหมือนในหนังเลย
สีมันไม่แบบเจิดเกินใช่ไหม
คือสีตัวแรกอ่ะมันจะเป็นสีแดงแบบเงาเงาแบบ
เงาเงา อ่า
มันมันวาวๆเลยเว้ย
อือฮึ
แต่ตัวเนี้ยสีมันออกแนวแบบ metallic ด้านเว้ยเนี่ยตัว special จะมีหัวบุบ
มันมีหัวมีแขนให้
ใช่แต่ว่ากล่องธรรมดาจะไม่มีหัวนี้ให้หัวของโทนี่สตาร์คอันนี้คือปั้นใหม่หมดเลยตัวเฉพาะเวอร์ชันนี้เลยสวยเลย detail มันมี texture ตรงเนี้ยตรงที่เขาสู้เห็นป่ะแล้วมีเลือดด้วยเนี่ยดูเด็นะ
อ่าอ่าอ่ารอยช้ำรอยอะไร
เออหัวกับคอเขาแยกชิ้นมานะสามารถหมุนคอได้คือปกติ Hot Toys มามันจะเป็นคอชิ้น
คือคอจะ fix คอจะ fix มา
หัวกับคอมันจะมาเป็นอันเดียวกันแต่นี่เขาแยกมาเอาแล้วเอาแล้ว
มาชิ้นเดียวกัน
แต่ผมจะบอกว่าไอ้หัวบุบอันเนี้ยมันเคยทำมาในแพ็กเกจของ
โอ้ย
special จากนานมากแล้วคือเป็น limited มากๆเลยเว้ยถึงจะแถมหัวตอนไอรอนมังเกอร์บีบอะ
อืม อ๋อคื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 อมันมีตอน Mark เก่าๆก่อนหน้านี้ก็คือมี
ใช่ก็คือ Mark สามผมถ้าสมมติจะไม่ผิดไม่ได้เป็น Mark สามนะจะเป็นตัว special เหมือนกัน Iron Man ตั้งแต่ยุคพลาสติกอะอุปกรณ์น่ะที่เห็นในกล่องเนี้ยเขาก็จะมีอันนี้มาให้อันหนึ่งก่อนจะสวมหัว เขาก็จะมีปลอกคอมาให้เป็นปลอกคออย่างนี้เป็นอย่างนี้อ่าโอเค
อ๋อมันเหมือนเป็นตรงชุดที่อยู่ในคอที่คออย่างนี้
เออใช่คือเราก็ใส่ชั้นนี้ก่อน
อือฮึ
เออแล้วก็ใส่หัวนี้เข้าไปในนี้ก็จะมีมือมีสามคู่อ่ะดูมือกำก่อน
อ๋อ
มือกำเนี่ยจะติดกับตัวกันมาเลยถอดได้ถอดได้เปลี่ยนได้หมดเลยแล้วก็จะมีมือแบบขยับได้เขาจะขยับได้ทุกนิ้วเห็นไหม
อืม อ๋อนิ้วจะเป็นจอยกำนี้
อ่านี่นี่เดี๋ยวให้ดูนี่เนี่ย I love you นี่เห็นไหมฮะ
อ่า
อ่าไง
สไปเดอร์แมนอ่ะ
เออนี่ไงก็หงายหลังก็เป็นสไปเดอร์แมนนะ แล้วก็จะเป็นปล่อยพลังท่าปล่อยพลังอ่า
อันนี้ขยับได้ไหม
อันนี้ขยับไม่ได้อันนี้เป็นยาง
โอเค
อ่า
มันไม่เหมือน
ตัวนี้สเกลอะ anatomy เขาปั้นใหม่หมดชิ้นส่วนแต่ละชิ้นที่เขาทำอะมันใหญ่ขึ้นแล้วก็ดูสมส่วนมากขึ้น
อือฮึ
แล้วผมว่าเทคโนโลยีการพ่นสีเขาอะตัวนี้สวยสวยวะ ก็สวยอะ
มันจะ มันดูหุ่น
ที่ที่ขำไม่ใช่นะเอาแล
เออ เอาแล้
้
วคือ Iron Man ยุคแรกๆอ่ะที่เขาทำอ่ะมันออกแนวแบบแดงแบบเงาเงาช่ำๆ
มันจะ แดงอ่าอ่า
เออมันจะดูเป็นแบบ
แดงเป็นแดงกอชกอใช่ไหม
เออแต่นี่มันออกแนวแบบแดง metallic นะแต่ว่ามันออก feel ด้านเว้ยเออมันทำให้ดูสมจริงอ่ะแม่งเหมือนหลุดออกมาจากหนังเลยอ่ะถ้าตัวนี้ใครอยากดูตัวจริงก็มาที่ร้านได้เลยเพราะอย่ามีโชว์เห็นตัวจริงปุ๊บอ่ะบอกเลยเสียตังค์แน่นอน
อ่า อืม จอยตั้งหน้าร้านเลย
ฝากบอกตัวเองในอนาคตว่า
เดี๋ยวพูดว่าเป็นไง สวยไหมเฮ้ยแต่จริงๆอ่ะตัวเนี้ย switching อ่ะเขาไม่ได้เป็นไอ้สวิตช์ตรงหน้าอกอ่ะคุณดูดิเขาทำเนียนมากเลยไม่มีสวิตช์แบบแท่งอ่ะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นสวิตช์สวิตช์แบบสลับซ้ายขวาเป็นก้านเออเป็นก้านสลับเออแต่ตัวเนี้ย
เป็นสลักเป็นสลัก อ่าแต่นี่เป็นปุ่มกดเลย
เนี่ยดูเห็นไหมเนียนนะ
เป็นซ่อนอ่ะ
อ่าอ่า
เนียนนะเนียนนะ
อ่า
เนียนนะแต่
ด้วย
ใช่
จริงๆอ่ะมันควรอ่ะใส่ถ่านจุดเดียวแล้วก็เปิดจุดเดียวแล้วก็ติดทั้งตัวได้แล้ว Hot Toys อ่ะ <laughs> คือเราก็ไม่เข้าใจนะว่าทำไมยังทำไม่ได้เพราะอะไรอะไรเงี้ยเพื่อนมาบ้านกูจะเปิดไฟโชว์ไว้อ่ะแม่งกูจะมานั่งอย่างงี้
เดี๋ยวก่อนมาชั่วโมงหนึ่งกูแงะไฟก่อนนะ
เนี่ย เออ จุดขยับมันก็เหมือนเดิมของของ
อืมอืม
Action Figure ก็คือขยับได้หมดหัวเหอแขนเขินเนี่ยฮะข้อพับ
ก็คือ
ขาเนี่ยจริงๆมันดึงดึงได้อีก stop หนึ่ง แล้วก็ข้อพับเนี่ยข้อพับได้สุดเลยดูดิ
อือฮึ
อ๋อตัวนี้ใช้เทคโนโลยีแบบอย่างนี้ เวลาก้มปุ๊บอ่ะเห็นปะมันจะเป็นกระดูกสันหลังเลย
อ่า
เขาบิดเอวได้ไหมอ่ะ
บิดได้เอื้อเอื้อได้นิดหน่อยเออ
เอวได้ประมาณหนึ่งเหมือนกับสเกลตัวเราบิดอย่างเงี้ย
เออ
มันไม่ใช่บิดที่เอวหมุนหมุนเลยอย่างนั้น
เอออันนั้นมันเป็นผีแล้วมั้ง <laughs> ขาเขาอ่ะก็ดึงสลักมาได้ก็จะโชว์ mechanic ข้างในอีกเห็นปะ
อ
โอ้ my god
ื
อ่าเปิดได้อีกชั้นหนึ่ง
ม
เป็นสายไฟเป็น
เออ เออ เนี่ยหน้าอกนี่ก็เปลี่ยนได้อะนี่ดูถอดออกมาแล้วก็จะเห็น mechanic ข้างใน คือเขาตัวนี้เหมือนพยายามทำมาให้เหมือนสเกลหนึ่งต่อหนึ่งต่อสี่อะ detail อะเนี่ยโอ้โหรายละเอียดดูดิยุบยับเลย
คือขยับขยับได้หมดเลย
ใช่ซี่ตรงนี้ก็ขยับได้หมดไง เนี่ยเป็นเดือยปะ
อ๋อ
อ๋อเป็น
อ๋อ
อ่าเป็นเดือยแล้วก็มีรูอยู่ตรงนี้เห็นปะเนี่ย
แบ็ค
เราก็ใส่ให้มันตรงรูรูมันปุ๊บเรียบร้อย
แค่นั้น
นี่แค่นี้ นะส่วนหน้ากากก็ดึงออกมาได้เนี่ยก็จะเป็นระบบแม่เหล็กดูข้างหลังเลยข้างหลังหน้ากากก็ยังมี detail นะ
อืม
เออไอชิ้นส่วน damage ตรงหัวไหล่อะบาง mark อะ
อือฮึ
แม่งเป็นจอยไปแล้วมันดึงยากเออมันดึงยากแล้วก็เสียวหัก
อืม อืม
อันนี้ใส่ง่ายเพราะมันเป็นเกลียวล็อกสองอันสวมไปปุ๊บก็แป๊กได้เลยอ่าเห็นปะเพิ่มความเคลอะเข้าอีกอ่าแต่แน่นมากเลยตัวนี้แน่นมากเลย พอสั่นแล้วแบบขาไม่งอกแงกอ่ะผมว่าฐานอ่ะ space ข้างหน้ามันแคบไปหน่อยเออถ้ายืนอ่ะก็ระวังนิดนึง
น้อย เขาเศร้าประกอบพระเจ้า
ยังไม่พอนะมันมีจุดที่แบบมันเปลี่ยนได้อีกอ่าได้ละได้ละมันจะใส่ยากนิดนึงโหไม่ต้องคิดถอดเลยนะใส่แล้วเนี่ยเออผมว่าดึงเข้าดึงออกแม่งหักแน่เลย
อันตราย
อันตรายมากเลยผมเจอข้อเสียอย่างเงี้ยตรงปีกนี่ใส่ยากแกนมันเป็นพลาสติกอ่ะ นี่จุกเข้าไปได้เลยเขาจะเป็นอย่างนี้เดี๋ยวเปลี่ยนสองข้างเลยเล่นระวังนิดนึงนะเพราะว่าแม่เหล็กอ่ะมันไม่ได้แรงมากเฮ้ยอย่างนี้ใส่ง่ายของเดิมอ่ะมันต้องงัดใช่ไหมมันเหมือนต้องงัดเออหรือไอตัวเดิมผมว่าไม่แน่ใจว่าหนึ่งต่อหกมีหรือเปล่าแต่หนึ่งต่อสี่อ่ะมันจะเป็น
อ่า อ่าฮะ
mechanic อยู่ข้างในอ่ะไม่ต้องงัดแต่นี่คือเป็นชิ้นแบบเฮ้ยมันง่ายสะดวกดีเฮ้ยจัดสวยจัดต้องจัดแล้วแหละเออ
ต้องจ่าย
ไม่
<laughs> ไม่ใช่เหรอ
นี่ก็คือ Iron Man Mark สาม เวอร์ชัน สองจุดศูนย์
จุดศูนย์
การทำสีเขาดีขึ้นกว่าเดิมเยอะจอยดี
อืม
แล้วก็ตัวเนี้ย mechanic ข้างในอ่ะก็มีการให้เปิดเล่นด้วย
อืม
แล้วก็ระบบไฟอ่ะมันมีระบบแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นปุ่มซ่อน
อ่า
เออซึ่งตรงเนี้ยผมว่าแม่งพัฒนาขึ้น
อ่าเพราะว่าจากจากจากแต่ก่อนมันจะเป็นสลับปิดเปิด
เออที่ไม่ได้เป็นสลัก อ่าแต่ว่าส่วนอื่นมันก็ยังเป็นสลักอยู่นะยกเว้นตรงหน้าอกระบบกดอ่ะผมว่าดีนะเพราะว่าสลักบางคนอ่ะมันเลื่อนเปิดปิดเปิดไปเปิดมาแม่งหักแต่ว่า
อ่า
Hot Toys ขอร้องเลยวันหลังอ่ะก็ทำเป็น ยู เอส บี ก็ได้
มาร์คหนึ่ง ยู เอส บี แล้ว
อ๋อ Mark หนึ่ง
ที่ชาร์จ
ยู เอส บี แล้วครับอ้าวแล้วทำไมตัวนี้ไม่เป็น
ใช่
ยู เอส บี ทำไมอ่ะ
เทคโนโลยีชาร์จไร้สายก็มาแล้วนะให้แบบให้วางตั้งที่ฐานแล้วชาร์จในตัวอะไรอย่างเงี้ย
เออ นั่นแหละดิ เอออย่างนี้ก็ดีนะแบบ
เอ็นเอฟ ซี อ่ะ
ฐานเป็นแม่เหล็กฮะแม่เหล็กแล้วระบบไฟมันพอหุ่นมันยืดปุ๊บมันขึ้นมาเลยใช่เอออันนี้ก็ดีแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือผมว่าแม่เหล็กอ่ะอ่อนไปนิดนึงอ่าสำหรับพิกกี้ให้มหาปลัยคนก่อเหล็ก
อ่า ชาร์จเลย ชาร์จเลย ต้องสิบเต็มสิบเลยนะตัวนี้
สิบเลยอ่ะ
อาจเป็นเพราะว่าผมไม่เคยไม่ไม่เคยจับหรืออย่างที่คุณบอกเรื่องสีเสืออะไรอย่างเงี้ย
เออค่อนข้างดีฮะสำหรับผมอ่ะตัวนี้เหรอผมให้เก้าแล้วกันเออผมให้เก้าคะแนนเพราะว่าอย่างที่บอกผมมันจะมีบางจุดที่ผมยังรู้สึกมันเทคโนโลยีมันใหม่แล้วนะให้มันดีกว่านี้นิดนึงเรื่องระบบแม่เหล็กหรืออะไรอย่างเงี้ยให้มันแน่นกว่านี้หน่อยหรือว่าระบบไฟมันควรต้องทำแบบเปิดจุดเดียวแล้วก็ติดทั้งตัวได้แล้วส่วนฐาน
เออ ใช่ อืม อ่า
diorama ผมว่าแม่งมากับพ็อปแบบตัวเนี้ยผมว่าแม่งอลังการเพราะว่าก่อนหน้าเนี่ยพวก
อืม
Iron Man พวกนี้จะไม่มี diorama แบบใหญ่ขนาดเนี้ยเออนอกจากเป็นตัวพิเศษหรือ exclusive หรือจำนวนจำกัดเท่านั้นถือว่าราคาเพิ่มขึ้นแต่คุณภาพก็เพิ่มขึ้นแล้วดีไซน์
อ่าฮะ
Mark สามตัวเนี้ยจากตัวแรกกับตัวเนี้ยมันต่างกันแบบโดยสิ้นเชิงเลยอยากให้มี
มา
หนึ่งจุดศูนย์ มายืนเทียบข้างๆก็จะเห็นเลยว่าแบบเฮ้ยตัวนี้แม่งโอ้โหคือ
ต่างนะ
เออซื้อตัวนี้เถอะราคา หนึ่งจุดศูนย์ ก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ถูกมากเพิ่มตังค์อีกหน่อยนึงกัดฟันอีกนิดนึงคือตัวนี้คือ
สองจุดศูนย์เลย
จบเลย detail หน้า sculpture ของเขาอ่ะเขาปั้นมาดีแต่ว่าตัวนี้ยังตากรอกไม่ได้นะเดี๋ยวเดี๋ยว Mark หกตัวตัว สองจุดศูนย์
อ่าฮะ
เขากำลังจะออกเออเพราะเขาเปิด pre ไปเรียบร้อยแล้วตัวนั้นนะหัวโทนี่สตาร์กอะกรอกตาได้ใครที่กำลังตัดสินใจอยู่กำลังลังเลอยู่ว่าตัวนี้ตกลงอ่ะมันต่างจากตัวแรกยังไง
อ่า อ่าที่ร้าน
อย่ามาดูที่ร้านได้เลยวันนี้ก็ต้องขอบคุณร้าน
เจอรี่ทอย
จอรี่ทอยขอบคุณคุณจอยและขอบคุณน้องเจด้วยที่อุปการะทำให้เราได้มาเปิดเห็นของจริง
เจ มี
อ่ะตอนนี้มีโปรโมชั่นที่ร้านมีโปรโมชั่นใช่ไหมซื้อครบหนึ่ง
มีโปรไหม อืม
ซื้อของได้ทางร้าน
หมื่นบาท อ่าซื้ออะไรก็ได้ที่ร้าน
หนึ่งหมื่นได้หนึ่งสิบ
ได้หนึ่งสิทธิ์ก็สุ่มกาชากันไปอีกทีหนึ่ง
ในการจับ
ใช้ตั้งแต่หนึ่งมกราถึงสามสิบมิถุนายน ปีหน้า
ก็คือถึงแค่สามสิบเอ็ดมกราไอ้สามสิบเอ็ดธันวาเออสามสิบเอ็ดธันวาเท่านั้นอ่ะโอเคก็ฝากร้าน
สามเอ็ดสามเอ็ด มา
Jolly Toy ด้วยนะครับร้านอยู่เมกาพลาซ่าสะพานเหล็กชั้นสามขึ้นลิฟต์แก้วมา
ชั้นสาม มี ขึ้นลูกแก้วมาเจอเลย
ปุ๊บเจอเลยอย่าลืมนะครับพวกเรามีช่องทางการติดตามคือ Facebook ไอ จี TikTok แล้วก็ YouTube นะครับใน
ดูทู
YouTube อย่าลืมกด Subscribe พวกเราด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยการกดกระดิ่งแจ้งเตือนเนี่ยมันจะเด้งอยู่หน้าฟีดเพื่อนๆทันทีเวลาลงคอนเทนต์ใหม่ๆหาเพื่อนๆไปอีเวนต์ไหนเที่ยวไหนงานไหนอย่างเงี้ยมันจะได้ไม่พลาดข่าวสารใดๆเลยไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนไม่ว่าคุณจะเป็นใครคุณคือแก๊งเดียวกับพวกเราพวกเราคือ
ใช่เรา ใช่ อ่า
Hobby Gang
Hobby Gang
ลาไปก่อนกับไอ้จอนแมน
บ๊ายบาย <laughs>